เนโม ตัสสะเภเกเวตา อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เนโม ตัสสะเภเกเวตา อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เนโม ตัสสะเภเกเวตา อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สมุจเนกนันจาปฏิปาจาอุตกองอัตเนนจาอุปาทตายตนิปุเปกนันตาเวตาเอสมุจเนสมุจเนกนันจาปฏิปาจาปฏิปาจเลนันจาเตเนสละเยลกตาตายตะเยปฏิปากิจองโนทายอุตกองอัตเนเนจาอัตเนเนตหาปนิเยปริโภจเนอุตกทาปนนจา อุปาตตายตนิปุเปกนันตายอุจตายเอตนิจตรายอุตนิสมุตินิสนติสังเกตนิปาตาปนมงกตปตาปตาตาปาตากนะปุเปกนันตาอุตาปุเปกนันนิตายคาตนิ ชนเต ปรติอุตกนงปุโคกนะเนจาเวโตปาตตายตนิปุเปกนันตาเวตายชนเตปรติ ชนเต เรหานงมุนงชนเตปรติอนันจาอิเตนไทยอุตคานงหิมนตาตินงตินงอุตนงเอตกองอตกันตองเอตกองอวิตินันไตเอวงเจ้าจักนุตุนเทียบเนสาตเนกุมหาวตานินงเวสเนตในหนไตยองวัตันเตาเตามันตมันอุตุมหาเตาปันเนเพเกเนกาปาตอมซ้อมปะเตา ปัญจาปาตาตกันตาตเวอุปาตาเวติตาภิกขุเกนะเนจาอิมัตมนุปาตเกตนในปาตาตนงผู้นงนั่นเนียปัญจภิกขุหนไต อเวเตภิกขุนินงวิเตเตตปเตเนปะตังนตาตายตาจาเวเตวิเทนไทยอุปาตตายตนิปเปกิจันตายอุจตายเอตนิปัญจคมนิจันเตเรหันตินิพนโมคุเตตาปนงกตาปะทะปะทะกมันตาปเปกิจันตายอุตายปเปกิจันนิตายอคาตนิ อุปาทายเวตกายภุกมปตาตเภเกปตโยจานิวิจันตายวิจนิปกเลียตตมนิหนตายปตกลันตายอุยตายอุปาตทาวตายตาอุปาทาวเตวิตตาจุตุสตาปนาสาสเมกีสาวจุปาทาวปนาเลสาว ยวิกาจุคุกมปตายโยตกาภุอุปาตตาตตาดุปารุสุปตามิเนเนพระเชเตนิจตระกุปกตตาสังเคเนนังเกตาเตขหตปตังวิเจนเอกาตมิยงไทตา ตะเพียเกปตโยจานิวิยันตายวิกาเลภยนตัวทาตะเพียเกตโยจานิวิยันตายอุจนีปกเลียตตมนิหอนตายกหตาปันดากเตโอกาเวตาวินิปกเลียหตาปะไปหายก็นองตึนเจียววเจียตเปียตตมนิหอนตายปตกนันตายอุจตายต้องกตะอุปาตังมึงหายตุหายกันทางทานกนันตายอุตกาอุตกาเลวันตันตายอาคาตังผู้เปียกนาปีกจันเมปตวาเตตตาปตากตะทำไมกตาปิคูตังคาตานุเมียตเยปมกองอุเตไตเติงอริยเทนงกรามิตานาตเมพันเตสังเคอจุปาตท้าปนาลิสาวเยที่สองคตาปอตะกอนลงตองเคปาทองเลยยาปฏิโมของอุติสยา ต่อเลย เกินตองตาวิจองบลาสันมันตาลุยตาเป็นมกงลิเตตมิตังตะเป็นตาเจ้ากองตนามเมเนสกลามยาสตเยภาษากลยาอตนิยปฏิยตุนายเวตวังนายมิคาปนิยนเตพลาสเตปไตเตเตตมิท้าวกาปเนปจกปตงวันหอในเวรวงเยนเวปนิยปยติยงยนอไตยมโคยวตยงตัมเนตลัมเนสันตันปตนุขลยตมนิเท่าเท่าตาตมนิเท่าเท่าอันตรายกาตมาตาตตมาตลามิเนพุงเนปนเนอุตกุญญาเปกตาเกตาเพียอมิกตาหิตาปทาวตาย อุเดดังกายุมันตานิเตนงตายุมันเตอุจามีตุลยมปาปุจามีตาติยมปาปุจามีก็ตมเทียเราเทตาตสมานุนัยตองเทลียมนิตนเตสานิตาตตไนมีจตราปลาจิกาตมาสองคนตายเยอะไปเนี่ยไปกูน้องสกาตาอยู่ไปทางของพยตุปริยงคนวามทางน้องตั้งตั้งตริข้าวปลาตายต้องตา ยมหูเกี่ยวเวียนนี่ไว้ตึงน้องตะยะยตาลุเปตินเนตินเนเลยจะลองยตุลองไว้น้องปันตังว่าปเปงว่าจโลตาปนตายเทนตายผู้โกตึงน้องกูมหาตายต้องตา ยมนูตันจับน้องจิวตาลยตากองตังอยู่ตรงนี้ยมนั่นตรงนี้บันยะอำเภอเวลาตะกุนหายนี่มันก็เต็ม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 ตายอีใจหนูจะตายเปล่าเลยกับเหรียญนี่น้องเวทงวันยมน้องตึงนี่เขาตายต้องตา ยมรวนนี่ไปเจนองค์ตันมันน้องเนี่ยยินตันมงอีใจนี่ตมตมไตถ้าถ้าเรียนอย่างเงี้ยทำไมเงี้ยอปนาสุญญาเจียวยงทั่วเพื่อพอสองพอสมิตุจังตมไตตลัมเทียนยมเปาเขาตายต้องตา อุเทดากายตมตาจตราปลาจิกาตมัยก็ต้องเงี้ยยันหนุ่มอปัจจุบันนี่เลยไปตามหาสัตต้องต้องท่องอยู่ตายเขาตายต้องตาตัวท้ายอยู่มันเตบุญยงเยตัวยมป้าบุญยงเยตายมป้าบุชาไม่คนเสียเราเตตาตตมาตุนายต้องเทเลยเยปลาจิกุเตสาวนี่ตา อิมีคำตาเตตาตงเกเตตาตมาต้องคนไตตอนเจตนกัสกาตนไตตลาสปายตงแกเตตายุงวเตนาบลาตินิจิตเนมนเกมเนตตันก็ต้องตรงเนี้ยเนี่ยก็ห้องเวียนเนี่ยห้องเวียยต้องเวียยต้องเวียพุทธปเมตองนองตงเกเตตายุงวเตนาบลาตินิจิตเนมนเกมงตุตุนให้ต้องอยู่ตมตุนนายตาให้ตงเกเตตา ยมนัวเตนาบลาเตนิจิตเนมนเกมตาตังเกอปังเยเนี่ยให้ตาตะกแล้วมันยงยงต้องเตลงต้องลงยาทมงพมมาจลนเตเนทมเนปลายตามรุทานเนเตเนตงเกเตตา ยมนัวตอนเยตต้องเนี่ยไทยเวปลาตตันไทยเวจลเวจลเวอันตมตาตหนายยังไปตงเกเตตาตอนยาจาก็เยก็ตันก็ยิมเนี่ยอาตมกองตันงามเนี่ยกาก็เลยตะเปียตตะไรตรงเมียน้องที่เกียตาตะเวเตตะตะเดียวตะกุยตอนนี้ท่านยงตอนตำกูเตปองตองตองไปมทนเนี่ยตอนยาก็อยู่ก็ตันอยู่เมียนุ่งเยตันยาตงเกเตตา เมื่อเราก็มันวิหารลงก็เลี่ยมเนี่ยตะกำกองตรงกันตั้งแต่ปองนี่ปองตรงเพวทนเนี่ยวิหารกองวิหารลงก็เลยยาปกูเนี่ยยาที่ตรงเกเตตา ยาปนคงตัวตาตัวตาตามเลยกันเนี่ยปลายยืนเนี่ยทำไมทำตันยาเป็นเวียนมอมอมาพมาจะได้ยืนตายตาตาเรนมีอยู่เงียตรงเงียมเลยเงียน้องตามกูเจ้าตัวตรงเตตายตรงเกเตตา ยาปนคงตัวตาตัวตาตั้งตายาวิตาตันเตต้องต้องตันที่ปลายกันเนี่ยทำไมต้องยาเป็นเวียนเมมอมาพมาจะยืนตายตาตาเรนมีอยู่เงียตรงเงียเวียยงยืนเตียนหาตายก็เจ้าเตสลตามมาตาตงตัวตัวทองเตตาตรงเกเตตา ยมันกูตมกษาตงกตาปียปลกไม่ยไปตียสมันกองสมัยยาวทางทางอุตมโยเมียยตมาตมกษาตงกตาไปตียปลกไม่ไปตีหนูสมันกองสมัยยาตาตาไม่ตาตงเกนี่หาตงกูต้องมาตงเนวิตนูทาปตาหาได้ตายเอวันจะต้องนูเตเวคนยาต้องให้แต่ปอตเย็นพิมพ์เนาต้องเป็นยาต้องสลงเจนยาตงเกที่ตา ตัวเสวข่าวปนิมกูตาปคนตอนเนกากาเวตเวเวตเตโยเวเตวงอุทองชนตธรรมวิเตกูวิเวเตกูอามาคอนเจตากูชนตันจาตินเนี่ยอติมหาเลตายเตียนตายตะเบมตายอัมกากอมเวตายตายเตวงสันเยเมียยุนดาวยุตะธรรมวิเตกูวิเตวิเตมุกูเหมือนตายตรงปาทองเกไปเตลุกเจตาตมนตันงต้องแก่เนี่ยสังเกต้องมาต้องมาตุนวิตนุตาปาตาวิหารได้ตายเอวันจะเต็มเทวคนยังแต่มุอาแต่แต่เปิดตามยังเทมเนี่ยต้องมาแต่ตันยังไอ้ต้องต้องตรงเจ็บยังต้องเกที่สาว พี่ครูในเวตัวไปเจตเก้าเดตาปนตาตะข้าไปข้าทุหันงงจันหนูตันหนูตันหนูก็เราตายหมงตายกินเจ้าเงี้ยกองเวียห้อมใบมันเต็นเจ้าเงี้ยกองเวียเนี่ยต้องน้ำมือมีเต็นตายท้าหัวตันอยู่เมียยึดมาจันหนูจันหนูก็ตายเย็นนี่ไม่ต้องหลงก็ตาเราก็เราตายอยู่มากูตาไว้ของต้องทานมันเนี่ยไอ้วงตรงที่ให้ตัวตาตาไปนะยำยำยำเนี่ยยำยำเท่านี้ตายไอ้วงจะตั้งเทววันนี้ต้องตั้งแต่เปิดตาเงินเทมเนาต้องตั้งแต่ยต้องลงเจนยาต้องเกที่ Tao กูมันในเวียนตะลองเขียนเวียนเวียนเวียนอุ้มดัตยวิหารไตกุเลยตุตะกาปะปะตมีจะเรายมเตาปกาตมีจะลาตินตาจิวกุลินตุนนี่ตินตาจิวตุนไตเวียสันเยียวอายตมะกากุเลยตุตะกาปะปะตมีจะเรายมเตากาปกาตมีจะลาตินตาจิวไตกุนตันตุตนี่ตินตาจิวตุนไตปุ่มตาหยุดมาหมุมหาเวสันตุนที่ไตเอวันตังโลเอวันยะชันเตมุนโกตตะกุมโนโจคุมหะกุมโนโจคุเยโนคอนตุตาริตากเยว่าไอ้ก็จังมาเยต้องคนเดียวไม่ตายตายต้องไอ้ตันอยู่มีอายุมาวิจันกูชันเตมุนโจตะนุหะมหะกุมโนโกพิโยโนอายุตมะเขาก็เลยตูตะกาปะตมีจะเรายนตาเขากาตมีจะลาตินตายจิวตุนตายกุนตินตินตายจิวตายผมเมตายยตมาหมุมหะวิสาลุนเตวิเทนตาย เอวันจะต้องเทวกันยะตะวันตะตะปะสังเจนบุญเอาต้องสัญญาจะต้องสลุนเจนยะต้องเคเทตาว อุทิตะกายุมตาเตตาตงเกเตตานุมุเนียปะตะกาจตะละยตะเนียงงงงอปเจนวาอยู่เตห้องจิวมจานเตตายตะวเตห้องนุอความมีพลวนตะวะลอยมุตะพลอยเทเนียอุเนอุตลันชาตกงนุเนียปตาตินนะมันตามกูยะตาเยวินามเขาโกเปเปเป็นปาเจียวหนูจำนตามนตาเตกูกลายันมจิตทายมันเตปจำเมียตุริยมปะปุจำเมียตัดยมปะปุจำมีคนเทียเราเตตาตัมันไตทนเทเลยยต้องเคเตตุเตสาวเนตาว อิเมคัมตาตุเวตาตมาต้องอกันตายยมรู้ไม่ได้เก็บในตอนในเก้าเกียและหาปฏิเนทะเลกลังอลงก็มันยินที่ยงตั้มนองสัญญาติตวาตินองทมนังยตนิเวตยะปลาจิเกนเวต้องเคเตนิเวปจดีเวนิยงตินองทมนองยตเลนิกเลตเปาปลาจิเกนเวต้องเคเตนิเวปจดีนิเวเวสัตยะเวตยะเตนิทาวกเลตปอยตมาเนตาว นี่เฮวิคาวันนี้จะนงสองนงตันเนี่ยลงมาเอาไปตั้งวิวัฒน์ทาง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 เป็นมีเกมนี่ตัวตัวในเก้าเกตหันยงตำนงสัญญาติตวาตินงตุตุนงทำนงยตนิเวทยะต้องเคเตนิเวปจดียนี่ติมงทุนงตำนงยตเลงกเลยตะเปาต้องเคเตนิเวปจดียนี่เวยุสัทธยะเวทยะเตนิสากเลยตะปาอายมไปธรรมานิตาวอุทิตาวอุทิตขายมตาตุเวตาตมาทันมุนเตมุนทมเหียตุริยมปะปุญญเมียตาติยมปะปุญญมีอุนเทีย เราเทตาตตมันตองเทลิยนี่ตัวเด็กเราเนี่ยตาว อีเมคำตาเต็มสันถึงเยี่ยมเยี่ยมมาต้องเอากันตายนี่ทายุลอนมันเผื่อตมาท่านเนี่ยตามุมทะเลปองตอนน้ำตาเนี่ยตะกยงมาจิตยงนี่ทายุลอนมันเผื่อตมาท่านเนี่ยเอกไปตายอยู่เลยวิสุยสุงกูเนี่ยนี่ยงนี่ยงมาจิตยงนี่ทายุลอนมันเผื่อเนี่ยคุณโอบในเวกาลุกังกังหนึ่งเนี่ยปฏิเกปฏิปฏิเกเหตุปองตีว่า ki pa me we kala ta pong no ta ta mula ta man ten tong yo long kong pa pa pong un ta pa la ye pa ja di ta ja la ne kha bi ye yong yi yong yom no a ye ta ka yo pa la nan to we we le che bu ye ka to ye yong ma ji yong yom no a ye ta ka yo han kong pa ta pa la pa ta ka ni yong ma ji yong yom ne a ye kong ha pa tan we na tan ne chu long.
nhân ye yong ma chi yong tan ta yong ne chen jong la we thu tan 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 yong ne niu tan je na cao cái hap tan ye hang ye pe hai yo ha pe ha tu ya ton ro tan la mun tin ta ta yong nang tu tong ta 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 ti ya yong ma chi yong ពីកងមនេះវេតាយតកតាកែពីវេកហមទេជេវឡាជេតមវតាមីនេជេឡាជេតមនេជេឡងជេតាប្រវអ៊ីថានមងខងយឡាចតតមេតៃតតឡាជេតពុបេវតានងយទេវលកនយតធវិនមនេជេឡាជេតំណយបងយវបងយជេឡងជេតវអាឆាតេហៃតៃកលយ៉ាងលកំតងបតិយយងមជីយងពីកងមនេះវេឧតបនិងយតកនងវេហំងបចេជឡាជេតំណកតាមហំយងជេឡាជេតំណាជេបណាជេតប្រវតានងខងចាអចាតេតមេតៃតតឡាជេតបុបេវេតាមនោះនជេលេវនិយសធុវេតមតាមជេតាមទេតាមណៃយបងយយបងយជលងជេថវថាទេផវេសន្តិនកកនយនកំតងបលិយយងជីយងពីកងមនេះវេតលជីវលេជវវវេផ្លំណាវេហាទីវេទុនេជឡាជេតមហានិយអ៊ីមនេជឡាជេតមនេជលងជេតមណខនមងជលេចៃតៃជចៃទេហៃតៃតោជេទូតតមកងតងណាយងញ៉ាមីតងតងណេភេតមតនតាយតាជេតមនតៃរុងយសំវិសំនិយោនេះខងតងយតាចាំយងកនមីយងខំយងកនមេកលយងតៃតោជេទូតតមកងអញ៉ាថៃតៃចលតៃចលថៃកណេពុវេវយងឡងនេះតពលមកវេសកវេតកងតតជេទូតតងវយងឡងតងកងសំដវងវិយយងខំទេយសមាវិយឡងនេះសៃតតតមយឧតងកមតយសមាកលនេះតលតាតាទេតៃតៃតលថៃកណេវេវយងឡងតវតតងកទេតបតលេបអូតងតវតកតងយនយតនតងតងតងអ៊ីចតងសរจินยะ เจตก็จังบจะก็จังแค่ก็ตับลมตอนให้บุเตนุตอนตอนตอนมองตตก็ตังว่าจะก็ตังยาก็ตับลมให้บุตาที่ทำเนตังลองอีตองก็ส่งจินยะตาเต้าเจริญเวนตองยงนิตยงว่าจิตยงเนเจติยะเยตาเจลองเจนงอเภตองตาตมเวียกุตมงเวียไปให้ตปยงข้าวเฮกงอุสาเจลาเจตาปนงปหานิทานิตัมปตากินจานฟังตอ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 งโยตองนั้นตายเจลก็ตมบันเมา โยมนุกองตังกองสตองกลาปิยาติยงมจิตยงยุงทุตทุตเตกลกันกันมงตองตองกลาปิยาติยงมจิตยงเนี่ยวมันเนี่ยตอนตองกลยูเนี่ยทุกเกกันไอ้ตันมตัดยงเตตนโกจะไลนุ่นเดพุทเวเกดูเตกกันนกันมตัดยงเตตนโกจะไลนุ่นตอนตองกลาปิยาติยงมจิตยงเนี่ยว่ามันเนี่ยตอนตองกลาปตวะตปทะเลทะเลปองจนเตนตองตองหนูตอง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 ยงจิตยงนี่ใจที่เนี่ยตอนตอนมันนี่กะลีเนี่ยปรตะธรรมตาธรรมตาตะตบนั่นเนี่ยปรตะธรรมตาตะเถินมวยตันเนี่ยตอนตองกลามิยาติยงจิตยง พี่คุณเอาไปเนี่ยไอเทียนแกไอ้ละกำนี่ปยังกำนี่นี่นี่ปฏิเกตไม่เนี่ยปฏิเกว่าใต้อยู่เจเนี่ยพอห้องทหาทาเลยปันตอนตอนแต่เกตตาเจอเดินหาเลยยะตอนการยงไม่จิตยงยมน้อยยังแต่การอยู่แล้วกำนี่ถูกยันเวียดิเจียวเจตยังยงยงยมโนเจตะลุปาลิจงโหดเงินเนี่ยยงกันนี่อึ้งที่ตั้งอยู่แต่ยงยงยงยินยงไม่จิตยงยงนู่นเนี่ยเนี่ยปกละกองยยงไม่จิตยงยงนุ่งกันนี่ยงกันยงนี่ยงยงก็ก็ตัวเดียว เตียทับน้องเทลกาปตะลงเทลต้องทำยงมันจิตยงยมนุอนิมันนำอันเทนิมันปันอายองบันต้องต้องเจนยำยงยยงเตนิวงเยตาลันเทนยปโยจะตาตาปลายตาตาตาปเตบุญยตันตาเทนิเตนตายตัวยงตมันจีเย็นข้ามันนี่นงนุ่มนั่นเย็นเย็นเย็นที่ยงตปานิวันเตนุตตตตตตหาปนุตันที่คงเล่นยังจำตีต้องนี่ตะก็ยงไม่จิตยงเมตาเตตากุมหันตังตังนตังเตตาหันไตเวเสตปงเตตานาใจก็ตาก็เตยตยะเอาเล่นเทวันตาตากุมหันไตเวสยามยงยิตนิตยงไม่จิตยงยงนู้ตมงจนต้องเวียนยงยงยงพิคมนี่วัตายตะกังหาตันตันตะเวตตระเตก็ปุไปเวียนตามนู้เจอเลยก็สัญญาอีตรงเขาสาวจมลงสาวเหยียดตาเหยียนตาวินตาวินตาตาวินตาตัวไปตัญญาตัววิตัญญาตัววิลขันญาตัวตาชันชักละทอเป็นเหยียบแบบยศนนกันกินจะไม่ต้องอ้อนนปตตะเยไม่ตายเอวจะตามกูว่าตะว่ามันดาปาตามันไปนี่สักยงมาจิตยงจะสร้างน้องก็ตะกะเต็มสายปุ่นมองกุนปนิอาเจจองเจคมนุ่งอยู่ที่เขาพูดว่าอยู่ในกันละเอียดในความตาตาเจริญขันเหยียดยงมาจิตยงอุปวัตสังฆาปในก็ได้กำหนดนี้คำนึงอารมณ์การนี้ที่นี่ที่นี่สังฆธรรมะนี้ตปทนิทาลุเปสันนี่ตาวกังเนที่น้องเกี่ยวนั่นเงี้ยตลอดคำนี้เข้าใจที่เวเยอะเต้นเนี่ยเจริญท่านของตาเต้าเจริญวิวิยะคู่ธรรมะเยยงมาจิตยงยมโนเจนงตกังหลิพงแล้วต้องตนปลาเนี่ยยะยงมาจิตยงปัตตะเกตาเดียว อุทิตกายมันตาตันตาตังเยมยตมาทายมันเตปจำเยตุริยมปะปุจามิก็ติตาปะละเทียตาตยมปะปุจามิก็ติตมันเทียเลยเทตาตมันนายวิตังเทเลยนิตเยมยตมาเนตา อิเมคัมตาตุเวนตาเยตมาต้องคนตายต้องไม่เจนมสาวเตตุยงมิสเวเตวจิตยงวิคูปตุเยปจิตยงยมโนสมนงเตทังยงยงยมโนอตนิตาตยงวจิตยงยงไม่ตะกิมเนตาตยงวจิตเจปาจิตยงยมกูไม่ได้กินตาชมจะให้ชมงตาตายามุตันยมตาจิตยงนุกูตถลองปตันสมยาถือเหยียปจิตยงยมนุคนนึงขณะอยู่ขณะเหยียปจิตยงโมสวะก็ปฐม ปูตะเกียเมียตาเหยียปจิตเหยียปจิตยงยังเฮเฮตเกปจิตยงเจมนเกกยันเกปจิตยงยมนุสังกังมันจงไว้ต้องเวขัดจงว่าอาจก็เตตันตัวเวตันตัวเวต้องเหมือนตันเวตะละยันอุตละยงเวยาปจิตยงยมก็ต้องเกวหาเลยสังยมทำตันตัวตันตัวเวต้องเหมือนตันเวตะละยันอุตละยยงเวยาปจิตยงยมนุต้องเกวเลยเจตุมุกูติตาตมเตวตาพงตตายตาตยงกตากันยงปจิตยงยมนุก็ต้องต้องต้องก้าวกันยตัวก็ยาปจิตยงต้องเกวหาเลยอุปลาก็มันจงเวต้องเวอวินิวัติยวิตยาปจิตยงมีฮอลก็มันวิหาลงก็เลยเยี่ยมในเยี่ยเวตเพียวตาเลยก็ตับนะอะไรก็ตันที่อมเลยเกตวทท่าเดนตาปลายยงเอาไปตาตะปงตาตาเจตนเอาปะหาไลแต่มาติตายาปจิตยงยงโนเจนงตรงนี้กองวัตกองกองเวยงยงยาปจิตยงผู้ได้ก็ก็ตัวเดียว ยมนว่าสมตังกินยาปจิตยงตมตาเทนยยิตยงยมนบุกุนโอตังปนวาปุกุนยตยินทายมนยกินะตันยยมโนเอวงยาตายมโนยมโนตันต แต่ยามตรงนี้มันก็ยุ่งก็ตัดตันเวทีก็ที่มันกงตายไปที่ยงยุ่งไม่ได้กันเราแต่มีหาแต่ยงยงนั่นก็ไม่ได้กันแต่แต่เลยหายงยงยงมันคนนี่มันตาแต่มันนอนนี่ นี่มันยมันคนนี่มันตาแต่มันตาตั้งแต่งงทางหน้าปะตองยงปะตองเวก็เลยต้องยงปลาจิตยงท้ายยงนี่เจ้าละเตียนเตียนยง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 อะกิเลเน่เน่จะตามไม่ทราบปฏิญญาปะนะนาตันติญญาอิตระปะเวนะยะอิตระมตนะปะเวตาตาธาติยาปจิตยงยมนุยต้องยะกุญยันท่านอยู่คนก็จะติเวบโยตนี่ตนุเวท่านอยู่ท่านท่านเนี่ยตัวเวตั้งแต่หนูนี่เนี่ยตั้งอยู่ที่อยู่กองเวพลังเวเขาสิ่งหนึ่งเวอาจจะแล้วก็ก็ปัญญา สลาเมลเยปเนปจิตองเราอังกุลิปตาติแกปจุตงแกทำเมปจิตยงเนี่ยแต่ละเยปจิตยงเยปนึงเข่งเป็นตาปเยปจิตยงกุนเนี่ยตอนตอนนี้ยาปจิตยงทั้งหมดนายะเนี่ยเยปจิตยงท้ายยงเนี่ยที่ยทำเมตาตากิมันตาวตาตาเหมือนเราไอ้ตันนี่มันห้าตึงเยปลาห้าเนี่ยกินมันคมมาตั้งเยอะเอาเต็มเนี่ยเวียตาแต่ยงยงเนี่ยว่ามันเจียวละเดี๋ยวพินินตุบนะก็นั่นน้องยาตอนบนนะก็ต้องติดลงเลยนงว่าก็เลยมองยานี่วุตินน้องตุบนะก็น้องยาตลองตุบนะก็น้องปรามจียาบาจิตยงเยอะนะกูเยอะนะกูนี่เยี่ยมคุณอยู่แต่ที่อยู่เนี่ยคุยกับตัวปอเดี๋ยวเดียแต่ที่ที่ยงยุ่งโนพตองเวตั้งนี่ใจยงเนี่ยแต่ยังอยู่ก็เยี่ยเนี่ยอุทนเนี่ยเสียเป็นเยี่ยมอันนั้นมันก็ถึงสาวเราคงก็จะเท้า ยมนูตันจับนังเจียวตามเลยยามจิตยงยงเจียวน้องตรงตรงกลางยามจิตยงยมนูเยนันเยธาตมองวันเนี่ยก็ตียาไปยุ่งนูตลงปตันยามไปจิตยงยมนูอุนมันตังปักลงตาปักลงตมนองเตียงหงเงินปาจิตยงยมนูตียสัตเนี่ยตรงกันดีเทียกันมองกลุ่มปาปจิตยงยมกูไม่ได้เกมเนี่ยสัตตันตรงวิทยาก็ตรงกันมองปาปจิตยงยมนูไอ้วงที่ยัตตาพงตามองเตตองเตนเย็นทำเนี่ยเตปเทวันตาตนีตายต้องเวสัญโยเมียต้องเมียมันก็ต้องพิจารณาหาตตุเกวตอไปคนนั้นนะครับคือยะอันนี้ก็ไปเย่นี่เตเทวันตาตาละเยตายวงจะทำหนูเทวคนนี้จะคนแต่พอตาสักเนี่ยยืนเจนมีแนวต้องตันเนี่ยต้องตอนจะบาจิตยงยมนูเจนทำเวียนเนี่ยกาตัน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 เนี่ยต้องเวทียเวตามเวทยงก็ไปยาไปจิตยงสมโนเตสาปเจวงติยตถาหองมือตาตมองเตนองตามียตมเตปเทวตาตนียตายตมวยตันโยเมียหูตาตมตาเมียเป็นคนต้องพิการหาตาตวเกตองปากนองนี่ฮะอันนี้ก็ไปเย็นหูตาเตปเทวตาตนียตายไอ้วงจะตามแต่เดี๋ยวคนยาตรงเวตาเจียตะเกเตตุแต่ตายมไปจนเยตำรวจตาตนมไตตัวหาตองตายตาตองตองตายตาไปเตตะละมีโนสตายอยู่โนเจตองต้องยงตัววันนี้ยต้องไปอยู่ตาเวตยงก็ไปเยอะจินตาปนก็ตาเม เยอะมันนำกูหาตรงกองยำเนาะวันนี้ไอ้วันตรงเอตตมันตะกาปเตสเคยตังไม่อยู่ยองเกิ้งวิยนที่ลองมันมาจำปเจติยังตะข้ามในในพื้นเวอันยังปวงลาวินหายไปตรงอายองตะมันจียังหูตอนตามมันคงมันข้ามกันถึงยังงเทนยินยินยินยังรู้ทำยงต้นตามยงท่านยงเท เนี่ยว่ามันเนี่ยมันคงไม่จ้องวิท้องอยู่ก็นึกอยู่เจ้าท้องถึงท้องท้องนั่นเนี่ยเนี่ยแต่นั่นท่านเจนที่มันก็ไม่จียงยังนู้มันจ้องวิ ทองตุลงทองนี่แต่ตนมันนี่คนนี้นี่นี่ของก็เลยตะปงตัดอะไรตรงเมียน้องที่เคียเศร้า ตีแกตาตัวเวตตีเยอะสักตาตีเยอะตะยงตีเยอะตะเมียนตาเช่นกองมาที่ดิงคนดูปฏิจาตันมันก็เลยยิ้มเนี่ยมีในก็ก็ก็ ตาอะไรตรงเมียน้องที่แค่ตาจะตาตาตาตีเยอะตากุตาตีเยอะตะยงเทตะเยี่ยมตาเช่นกองมาที่ดิงว่าตะกตาแต่กองมันก็เลยเย็นเนี่ยมีในกองก็เลยตะปอตาอะไรตรงเมียน้องที่แค่ตาเช่าตาตีเยอะตากุตาตีเยอะตะยงเทตะเยี่ยมตาเช่นกองมาที่ดิงยงนุตะกตาจิวลนองเกวลงกลาปยะเทนกองปาจิยงตัดอะไรตรงตะเกตาตะกตาจิวลบุมีน้องที่เคียตานิวติเดียวตะกตาติยะตะยงชาวตะยงตะตะกตะตะตะกตาจิวลบุมีน้องเลตเนวก็นิมา อุตินะกายิมตาตุเวนอุตาวิยิตมาตตายิมเตมยะตุลิยงปาปุชัมยะตะลิยงปาปุชัมมิกุนเทียปะเตตาตตมานุนายตองเทลิยวจิริยธรรมเนตา อิเมคัมตาจตราปตันเยตมาต้องคนไตยมนัวยะตกันยุงเยตละขยงบนิยะขัดยงเววนิตาตาคาเตียวยิยะเยปะตเตบงเตนิอุลังปะจงจงตองมาสิมิไตทุกูปเนเวกลตอนมุนตันตาผุนจนมทนเมียทุปาแต่ตาเฮาไตทองเทปะทองเทไทวตาเตปะตะกะตะเวนิยุมุนจนปุนจะเป็นอัปตาเตตังอปาตะกะตะเวนิปุนจะเตตะตงเตหายกุหายกลองปฏิมาตะยงตองมาสิมิไตเยนิคาปานิตเน เยนิคาปานิตเนตคาตมันเตก็เลยสาตุเว ขัดยงเวพุญญตาตาคาติเวเยนิเยภาษาเตปงเตนิกุลังปะเจนตองจงเตมิตาย เยนิคาปานิยาลนิกานิเตนิเตนินิสังกาตมาตานิสัพพตังตถาโลเปตาสิงทางผู้เปียงนึงคาติงเวปุญญาเจลเมตันตาตาตากิเลคาติเวปุญญาเวภาษาเตปงเตนิกุลังปะเจนตองจงเตมิตายอุติระกายุตมตาจตราปตัญเยธรรมทายุมเตปุชังเยตุริยมปะปุชังมิกุนเทียตริยมปะปุชังมิกุนเทียปะเตตาตตมานุนายตังเทลิยมปตา ปาตันเยมาเนตา อิเมคัมตาติกิยตมาต้องคนไตปลายมลองนิเวสสมาตันเยปรมลงปาโลเปตมันตังเยสปติจนตะไลกิมิตันเยสปติจนตะไลนันเทียต้องอุตังตะไลกิมิตันต้องอุตังตะไลตันตะกะตังเยโอกิจกะตะไลกิมิตันตังเยโอกิจกะตะไลมิตันตังเยอกิตกะเยตะไลกิมิตันตังเยอกิตกะเยตะไลมิตันปลายมลก็ ปลายมลก็ปะม นี่อุจิกิกายนตะไลกิมิตันนี่อุจิกิยนตะนี่อปตอปตตตะไลกิมิตันนี่อปตงนี่ไตติตมาตันนี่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 ก็ยเป็นกองตะไลกิมิตันนี่ก็ยกองนี่ไตติตมาตันเนี่ยนี่ไปฮบจะละกองเกมีตินไทนี่ไม่ฮบกองนี่ไตติตมาตันเนี่ยนี่ไตตับกองเนี่ยไตตับกองกิมิตันตันนี่ไตกองนี่ไตติตมาตันอุจิกา ก็ตัวเดียวเนี่ยคำตามตะเลกิเมตันเนี่ยคำตามตะเลตันเนี่ยขุนตามตะเลตันขุนตามตะเลตันเนี่ยเออก็ตะเกียตะเลกิเมตันเนี่ยปอละทางอยู่ในตินตะมปอละทางนี่แต่ติดในตะก็ยังไม่ได้ปตังปฏิเหตมาตันเนี่ยปตาสัญญวิดาปตังปฏิเหตมาตันที่มีสมีทุกองไม่ได้ปตังปฏิเหตมาตันที่มีติกองไม่ได้ปตังปฏิเหตมาตันนี่คำก็ก็ตะเดียว ตะก็ยังไม่ได้ปตังมันจิตมาตันเนี่ยปตาสัญญวิดาน้องทำตะปฏินงปินดาปตังมันจิตมานี่ทุกปนาวัดหินตังวัดทุกปังวิปยนอยู่เอาแต่ในปัจจัยแต่แต่มีเปียก็ไม่ยต้องน้องปังอยู่กันเนี่ยก็อาทาอยู่ทาพุญญานั่นไงนี่โอเจียนสัญญาปตังอลงเกตมาตังตามหันตังก็ลังรตมันตังปรลงลปังก็เลยสมาตังสักเจ้าก็จะทา เนี่ยเนี่ยแต่ก็เลยมือขดวิลังวิเลยแต่มันตังเนี่ยมุจมเนี่ยเจ้าของโฮเทไปกปิตมันตังเก้าเลยแค่นี้ไปยืนปิดดุเคปกองมันจิตมาตันเนี่ยนี่ก็เวลาไปเจตกองมันจิตมาตันเออบุญก็งงเนี่ยนี่ฮอทันนี่คงงงเนี่ยนี่ที่ทันนี่กองมันจิตมาตันนี่จิ้วฟันนี่กองมันจิตมาตันเยอะปะจะปะก็ละกองมันจิตมาตันนี่ฮันเนี่ยก็ปัญญา นิวตลุตลุกละกองมันจิตมาตานิฮัทละกองมันจิตมาตานิปัตตันกองมันจิตมาตานินิโอตันกองมันจิตมาตานิสันนิมาเทนฮัทเทนิวติข้าปตงปติกิเหตมาตานิเนี่ยติกองทดงทองเดชมันตานิชตามนิสกิตตมงตตมาตานินี่ตนดาปริตะกิตตมงตตมาตานิสตามนิสกิตตมงเตนอุเทปนิสกิตตมงตตมาตานิสรุสรุกละกาโกชทาว เนี่ยปตุกลนตะกิตตมงเตตมตันยุปานินุตะกิตมงเตตมตันเยนุตะกิตตมงเตตมตันยสเยตะกิตตมงเตตมตันเนี่ยปลทากเยเนสินตะกิตตมงเตตมตันเวเตตะตะกิตตมงเตตมตันกุณตะกุตอกินตะตมงเตตมตันเย นี่ชามยงนี่ตาตมานี่สินตะกิตมงเตมตันเยนี่นี่เจตันนี่นี่ตินตัน นี่ไทยตันนี่สินตะกิตมงเตตมตันนี่ปจะตากุลตากุลตะกิตตมงเตตมตันเยวัฒนจันตาวัฒนิวัตะกิตมงเตตันตะกะลีได้เตตากิโนอุจลังเวสังเวกเลตมาตันเยฮะเลเตกิโนอุจลังเวสังเวกเลตมาตันเยนี่อุตเกกิโนอุจลังเวสังเวกลังเวกเลตมาตันยุปะก็ก็ทันมา อุติดากาวันตาวเตกิยตมาทายุมันเตวุญยตุริยมปาบุชัมยตาริยมปาบุชัมมิอุเตียรอยเตตาตตมานุนไดตองเทเลยเตกิยตมาเนตา อิเมคัมตาตาตานาธเมธาตมาสุขังโอกตันไทอุปโนปเนนงอติกนงอุปาตมิยะทุมคำนิยเตปตัมนิยเตปมลหามนิยเตปปฏิญญาตะกนงโยกิยตกาตตะปะปิเยเตกาเตนวทาลกาไตอุติตะกายันมันตาตาตานาธเมธาตมาทายุมันเตปุชัมยตุริยมปะปุชัมยตริยมปะปุชัมมิอุเตียมนเตตาตตมาตุนายนงเทลิยตตะขนาธเมธาตมาเนตา อุติตังขายตมันตานิตนงทิตาจตระปรายิกามุทาเตระตาตุงเกเตตาอุทาตุเวนิตาตุมทาตันตาตนิยมยตมาอุริตาตุเวเนอุตัญญาตาจตระปาตาติโยตาติกิมนาตตะขนาตเมธมาเอตกอนตะบุตาสุตะกุนงตงกงก็จะใต้ตาตาตวิเวตมิกให้ตมือให้วิให้ทุกขาตุนทอนมกองนิเตตัง